เฮ้ยเหี้ย stream ได้แล้วเออ
ไอวิน
เย้
ไอวินมันเล่นกีตาร์อยู่เปล่า
เจ๋งจังเลย
ดีดแบบ สีอะไรอยู่เปล่า
เอ้ย
ดีดกีตาร์ไม่ใช่นิ้ว
ทะลุมาเลยใช่ไหม
บิโก้บิโก้บิโก้
เออ
นี่นี่นี่
ขนาดอยู่หอตรงข้ามยังได้ยินเสียงกีตาร์ไอวินเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอทีม
ไอวิน
ทีมเลยไหนวะ
ไอวินน่าจะร้องเพลง
ไมมึงใช้ไมมึงเป็นสายอะไรอะ
ไม่ไหนไอที่
เพลงใหม่ไทย
ไมทีมเออ ยู เอส ยู เอส บี หรือว่าแจ็ค
กูใช้ ยู เอส บี
เทป
หมายถึงอะไรไม่ไหนไม่หูฟังที่มึง
ไม่
หรือไม่ที่กูใช้อยู่
ไม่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 ทีมไม่ทีม
ไม่ไอทีม
มันคืออะไรอ่ะไอมีที่มันแบบมีสามมีสามรูอ่ะไอใหญ่ๆอ่ะสายเสียบไม้อ่ะสายแบบร้องเพลงอ่ะ
แจ็คเหรอรู้เดี๋ยวเดี่ยวปะเดี๋ยวเดี่ยวแทงเข้าปะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
เป็นเบ้าเสียบสามตา
เออเออเออ
เชี่ยนี่
สามตา
อ๋อสาม
เออเบ้าเสียบสามตา
มึงเสียบกับอะไรเสียบกับคอมปะ
stream เอา
เสียบกับไม่เสียบกับ interface แล้วก็เข้าคอมอีกที
เสียบกับเสียบกับปลั๊กไฟดิเบ้าไฟอะ
แล้วเวลามึงอัดมึงอัด อัดในคอมใช่ปะ
ใช่อะไรคอม
ยิ้มยิ้มหน่อยได้ปะ
ได้เอาเลย
โอเค
แต่มันตกอ่ะไอ้เหี้ยนั่น
เยี่ยวแบบ
แม่งแบบอันเนี้ย
ขอขอเวลาไป
เปิด
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ยิ้มนะ
เออ
ความรักก็เหมือนก๋วยเตี๋ยว ถ่ายยังไง